ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ innoweness นะครับก็ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ l-theanine นะครับแล้วตรงนี้ก็เขียนว่าเป็น natural นะครับ L-theanine นะครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ from Japan นะครับก็ เขียนตรงนี้ว่าดื่มหมดขวด 45 นาทีก่อนนอน แล้วตัวนี้เขียนว่าคำว่า deep ไปนะครับ ก็คือจะพยายามสื่อแหละมั้งครับว่าจะช่วยในการนอนหลับ แต่ขอบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราพูดตรงๆในทางวิทยาศาสตร์นะครับว่าการจะนอนหลับหรือไม่หลับของคนเรานะครับ ประกอบด้วย3ปัจจัยนะครับคือ1คือเรื่องของสุขภาพนะครับคือการออกกำลังกายนะครับถ้าเกิดคุณออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กับอย่างที่2นะครับในเรื่องของอาหารนะครับถ้าเกิดคุณกินครบ5หมู่นะครับและอย่างที่3ครับในเรื่องของจิตใจ ถ้าเกิด3อย่างนี้คุณพร้อมนะครับไอ้ตัวนี้ไม่จำเป็นไอ้นี่มันช่วยในปัจจัยที่2นะครับในเรื่องของสารอาหารนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีแค่ปัจจัยอันที่2ครับเรื่องสารอาหารแต่ปัจจัยที่1ครับในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็ในเรื่องของจิตใจนะครับคุณยังไม่มี2ปัจจัยนะครับไอ้เครื่องดื่มพวกนี้ทุกยี่ห้อนะไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้นะทุกยี่ห้อนะก็ช่วยคุณไม่ได้นะครับก็โอเคครับก็ก่อนกินหมันส่วนประกอบนะครับวันนี้ก็จะเป็น เขาเขียนว่าเป็น l-theanine นะครับ 98% นะครับในเขียนว่า 240.08 มก.นะครับให้ l-theanine นะครับ200 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็ส่วนประกอบอื่นก็จะเป็น ผงน้ำคาโมไมล์นะครับอ๋อคาโมไมล์ก็ให้กลิ่นหอมนะวันนี้เพียงก็คาดหวังนะครับถ้าเกิดมีคำว่าคาโมไมล์ก็โอเคครับคราวนี้ก็มาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่พูดตรงๆนะพี่อันซื้อมาชิมรสชาตินะครับเพราะพี่อันเป็นคนที่นอนหลับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ไอ้นี่ไม่มีประโยชน์สำหรับพี่อันนะครับ ก็โอเคแต่ซื้อมาชิมรสชาติแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงกันบ้าง เขากล้าทำมาขายแล้วก็มากินให้เขาหน่อยแล้วกันนะครับลืมบอกไปนี้39 บาทนะครับผมปริมาณ100 มิลลิลิตรนะครับโอเคสีก็ประมาณอย่างนี้นะครับสีอย่างนี้ โอเคคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ยกลิ่นหอมคาโมไมล์นะเฮ้ย โอเคนะทำดีทำดีกลิ่นทำดีโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ใช้ได้นะ อ่ะหมดละ ตรงๆนะครับ2 ขวดเป๊กเนี่ย <laughs> นี่คือปริมาณของน้ำขวดเนี่ยไอ้ขวดเนี้ยได้กับ2 ขวดเล็กก็โอเคนะ ให้ความหวานมีอย่างแรกคือกลิ่นคาโมไมล์ออกมาแบบจางๆนะครับค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติแล้วก็กินไปเนี่ยมันก็จะมีรสชาติของความหวานแล้วก็มีรสของคาโมไมล์ออกมานะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ทำได้กินง่ายๆครับก็คือว่ามันไม่ได้มีความเป็นรสหวานจัดดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกินหวานแบบพี่อันไหนไอ้นี่กินได้นะครับแล้วก็มีกลิ่นของคาโมไมล์หอมๆออกมาครับโอเคก็ใช้ได้ครับใช้ได้หรือว่าทำใช้ได้ครับแต่อย่าลืมนะครับ การที่เราจะนอนหลับนะครับออกกำลังกายนะครับสารอาหารให้ครบนะครับและก็ อย่าเครียดนะครับผมโอเคครับพี่เราก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ